สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูขนแกะแม่พันธุ์ที่สวนนะคะ เป็นแคคตัสอีกต้นหนึ่งที่มุมเกษตรสะสมไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ลักษณะของขนแกะนะคะ เขาก็จะมีขนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นักสะสมเขาจะสะสมฟอร์มของขน แล้วก็สะสมในเรื่องของสีดอกนะคะ แต่เดิมส่วนใหญ่เนี่ยขนแกะเขาจะมีดอกเป็นสีขาวหรือว่าออกเป็นสีครีมแบบนี้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันเขาสามารถที่จะผสมเกสรแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์จนกระทั่งมีดอกเป็นสีชมพูนะคะ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ แล้วก็ที่สวนมุมเกษตรเนี่ยก็สะสมเก็บไว้เกือบจะทุกสีเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้เป็น แม่พันธุ์ที่สวนนะคะ เกือบจะทุกต้นนะคะ ก็จะมีบางต้นที่เราคัดปล่อยไป หรือว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปตอนที่เขาเล็กๆเนี่ยก็คือเราจะไม่เห็นตัวอย่างดอกของเขานะคะ แต่ถ้าปล่อยให้เขาออกดอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเราก็จะไม่อยากจะปล่อยไปนะคะ ที่สวนมุมเกษตรก็จะเก็บพวกที่เป็นลูกผสมแบบนี้นะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยหนามเขายาวมากนะคะ แต่ว่าดอกเขาเป็นสีชมพูสวยมากนะคะ ก็จะเก็บไว้เพื่อที่จะผสมพัฒนาสายพันธุ์นะ พัฒนาให้เราได้ขนแกะแบบขนฟูๆแบบนี้ แต่ว่าเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ก็จะเก็บเขาไว้เป็นแม่พันธุ์เหมือนกันนะคะ ต้นนี้เขาก็เป็นลูกผสมเหมือนกันนะคะ ต้นนี้เคยปล่อยขายนะคะ ที่ต้นละ50 บาท แต่ว่าตอนนี้ไม่ขายแล้วนะคะ พอดอกเขาบานปุ๊บเนี่ย สีเขาสวยมากนะคะ มุมเกษตรก็เลยเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ที่สวนนะคะ ดอกเขาอาจจะไม่เข้มเท่าไหร่นะ แต่ว่าเกสรเขาเป็นสีโทนเดียวกับดอกเลยนะคะ ซึ่ง ดอกจริงของเขาเนี่ยหวานน่ารักมากๆนะคะ ต้นนี้ก็น่ารักมากเช่นกันนะคะ ต้นนี้เนี่ยขนเขาฟูมากนะ หนามเขา ไม่คือเห็นหนามเขาหนามเขาเกี่ยวมือนะ แต่ดอกเขาก็สวยมาก แล้วก็ขนของเขาก็ฟูมากนะคะ ต้นนี้เป็นดอกสีชมพูนะ สีชมพูเข้มนะคะ แต่ละต้นเขาก็จะมี ลักษณะเฉพาะของเขานะคะ ดอกน่ารัก ดอกขีดๆนะคะ ต้นนี้เนาะ อีกสักพักหนึ่งเขาน่าจะฟูกว่านี้นะ ดอกสีชมพูนะคะ ต้นนี้เนี่ยเขาจะ หนามเขาจะไม่เป็นตะขอนะ จะสังเกตว่าหนามเขาจะเป็นหนามตรง แล้วก็เวลาที่เราจับแบบนี้เนี่ยเขาแทบจะไม่เกี่ยวมือเลยนะคะ เป็นฟอร์มกอด้วยนะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวต้องลุ้นดอกของเขานะ ต้นนี้เนี่ยดอกเขายังไม่มาสักครั้งเลยนะคะ เขาแตกฟอร์มเป็นฟอร์มกอสวยมากนะคะ ถ้าดอกเขาเป็นสีชมพูนี่จะโอ้โหเลยล่ะค่ะ จะแบบดีเลยนะคะ แต่ถ้าดอกเป็นสีขาวก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ละต้นเนาะ เขาก็มีความน่ารักโดดเด่นของเขานะคะ พวกนี้นะ ลักษณะฟอร์มขนของเขาก็น่าสะสม แล้วก็ในเรื่องของสีดอกก็น่าสะสมเหมือนกันนะคะ จะมีต้นนี้ที่เขาหยิกหยองนะคะ แล้วก็จะมีขนฟู ขนเขามีหลายแบบนะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังที่เป็นขนฟูๆนะคะ เซตข้างหลังตรงนี้เนี่ยจะเป็นเซตที่สะสมลักษณะขนของเขานะคะ คือเขาจะฟูๆหยองๆนิดนึงนะคะ พวกนี้เนี่ยเขาจะเป็นขนแกะแบบหยองๆเนาะก็จะสะสมเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ด้วยนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากพวกเมื่อกี้นะคะ กลุ่มของเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นผู้ๆแบบนี้ เขาจะเป็นผู้ๆแบบนี้เป็นจุกๆเนาะส่วนฝั่งนี้เนี่ยเขาจะเป็นหยองๆแบบนี้นะคะ ก็น่ารักไปคนละแบบนะ สีดอกเขาก็จะแตกต่างกันไปเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่า น่ารักน่าสะสมมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีแกะนะคะ ก็หามาสะสมได้นะคะ ราคาก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับความน่ารักของเขานะอาจจะถูกกว่าอาจจะแพงกว่าขนแมว แต่ว่าความน่ารักของเขาเนี่ยคุ้มกว่าแน่นอนนะคะ มุมเกษตรไม่ได้โรยหินประดับหน้านะคะ ก็ เขาก็จะดูไม่ค่อยสวยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีแล้วก็มีไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โรยหินประดับหน้าเป็นสีดำนะคะ เขาจะช่วยขับขนแกะของเราให้ดูดีขึ้นนะคะ เรามาดูขนแกะกันแล้วเดี๋ยวพาไปดูขนแมวนิดนึงนะคะ ดอกขนแมวเขาก็สวยนะ อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้ดอกใหญ่นะมุมเกษตรจะสะสมเอาไว้นะคะ ดอกใหญ่แบบนี้เนี่ยเรา สะสมเอาไว้ขายได้เหมือนกัน แล้วก็บางทีถ้าเราอยากจะพัฒนาเป็น ขนแกะดอกใหญ่เราก็สามารถที่จะพัฒนาได้เช่นกันนะคะ ต้นนี้ก็ดอกใหญ่นะ แต่ละต้นดอกเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ในกระถางในพอร์ตที่มุมเกษตรคัดเอาไว้นะคะ มาดูขนแกะลูกผสมต้นนี้หน่อยนะคะ น่ารักมากนะคะ ฟอร์มกอเห็นดอกของเขาไหม บานเต็มเลยนะคะ ถ้าเป็นสีชมพูนี่คงอลังการมากนะคะ เสียดายน้องเป็นสีครีมนะคะ เหมือนกับเราเอาดอกไม้ไปปักเลย น่ารักมากๆนะคะ ต้นนี้ เลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะ มุมเกษตรเลี้ยงเป็นฟอร์มกอค่อนข้างเยอะ แต่ว่าปล่อยขายไปหมดแล้ว เหลือแค่ไม่กี่ต้นนะคะ ต้นนี้ดอกสีชมพูอ่อนนะ นี่ถาดเมมขนแมวนะคะ เมมขนแมวตั้งใจว่าจะเก็บไว้ เปลี่ยนกระถางเป็นกระถาง3นิ้วนะคะ แล้วก็ ปล่อยขายเป็นแกะเป็นแมวไซส์ใหญ่นะคะ ก็เลยยังไม่ขายไปตอนนี้เขาแน่นกระถาง2นิ้วแล้วก็เบียดกันมากนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเวลามาเปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะ ก็แยกๆออกมาไว้ฝั่งนี้บ้างนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเบียดกันเกินไปนะคะ จริงๆมีหลายถาดนะ เดี๋ยววันหลังมุมเกษตรจะพาไปเดินดูนะคะสำหรับเมมขนแมวนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูความน่ารักของแคคตัสสายเมมนะคะ เมมขนแกะแล้วก็แถมด้วยเมมขนแมวแค่นี้ก่อนนะ ใครที่ยังไม่มีก็หามาสะสมได้นะคะสำหรับเมมขนแมวเนี่ยจะสะสมในเรื่องของสีดอกนะคะ ใครไม่มีก็หามาสะสมได้เนาะใครที่มีแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาต่อได้เรื่อยๆนะคะสำหรับขนแกะขนแมวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไว้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ